สวัสดีแฟนเพจ สุระบอลผงชูรสแล้วก็ ง่ายๆสไตล์จานแว่นเนาะ วันนี้มาขั้นตอนสุดท้ายที่จะส่งลูกค้า เราก็มานำมาเสนอสองระบบ ระบบหนึ่งมีตะแกรงคัดอย่างดีข้างหลังเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ อันนั้นสำหรับ คนมีกระตัง <laughs> อันนี้สำหรับคนจน ไอตัวเนี้ย ที่มันมีเพราะว่าเราเคยทำเม็ดปุ๋ยมาก่อนเนาะเคยทำปุ๋ยทำอะไรเรามีเครื่องร่อนปุ๋ยเก่า เราก็มาคัดฟางมาคัดเศษฟางเศษของใหญ่ๆอะแต่อันเนี้ย เป็นลักษณะว่าเราเก็บของเก่าของห้างเนาะ ก็มาทำสำหรับคนที่อยากจะคัด แบบง่ายๆแบบง่ายๆเราก็จะนำเสนอสองแบบ
ก็คือต้องอธิบายก่อนไอ้ข้าวนี่ก็คือเรานวดมาจากที่นา
ใช่
นวดออกที่นามาเป็นตัวนี้
ที่เราใช้เครื่องหมุนน่ะเนาะ
อ่า
มันก็จะประกอบไปด้วยฟางด้วยแกบอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้เครื่องตีถัง200
อ่า
ลิตรตีนะ มันก็จะขาดมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็ไม่สมควรที่จะส่งลูกค้าใช่ไหม แต่ปัญหาของเราคือฟางไม่ใช่เม็ดหญ้านะเพราะว่าวัดเราไปที่นาเรามันไม่มีหญ้าเนาะ ดอกหญ้าดอกอะไรมันไม่มีเม็ดหญ้ามันก็มีปัญหาเรื่องเศษฟางเงี้ยเราก็จำเป็นมาทำ
มาคัดฟางออกจากข้าว
คัดฟางออกจากข้าวกายข้าวลีบ
อ่า
ข้าวครึ่งเม็ด
อ่า
เท่านั้นแหละ ไอ้ดอกหญ้าไม่มีปัญหาคือข้าวลีบข้าวลีบอ่ะที่เม็ดมันไม่เต็มอ่ะกับฟาง
อ่า
สองอย่างหลักการก็คือใช้ลม
ใช้ลมเป่า
เด้อใช้ลมเป่า
เดี๋ยวมาอธิบายให้ดูข้างล่างนะครับก็จะเป็นถัง200 ลิตร มีหมากโอโหลดอกบักเขียบ้า
อันนี้เขาเรียกกรวย
เจาะรู
เราเป็นทำกรวยจะทำเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้นก็ได้ตามโรงสีทั่วไปก็ได้ใช่ไหม
มีอะไรก็ใช้อันนั้น
หรือไม่มีก็ถังน้ำดื่ม ถังน้ำดื่ม5 ลิตรอะนะ
เจาะรูเอาเจาะท้าย
จอดรูเอาแล้วก็เราจะทำ
แต่พอดีเรามีอันนี้นะเป็นของเก่าเขาเจาะรูกับถัง200 ลิตรมีพัดลมเป่าอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มีรู ให้ข้าวลงมา
แต่แล้วก็มีรูเข้าออกด้วยนะ เนี่ย
นี่
อยู่ใกล้ๆเนี่ยรูเข้าออก
ข้าว อันนี้อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไม่ต้องเอาถังมาลองนะ
เอาถังมาลองได้ เราต้องการเอาถังรองนั่นแหละที่เรายกขึ้นเนี่ยนะ ทำไมต้องยกสูงเพราะว่าเราต้องถุงรองข้างล่าง หรือไม่งั้นข้าวมันกองไปกองไปกองไปมันจะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็เลยยกสูง หลักการก็ สาธิตเอ้ยหนักนะเนี่ยก็ค่อยๆปล่อยลงไป เนี่ยต้องไปดูที่มันเขาเป่าออกมันก็จะออก
จะออกตรงนี้นะครับ
ออกไอ้ที่หนักมันก็จะตรงไปเลยไอ้ที่เบามันก็จะวิ่งเฉยออกไปข้างหน้าถูกไหม เห็นไหมมันยิ่งออกไหม
ไอ้ที่ปลิวออกมานี่ก็คือ
ข้าวไม่เต็ม
ข้าวไม่เต็มเม็ดนะครับ
น้ำหนักเบา
พวกแกลบตีไปว่าแกลบแล้วกันส่วนข้าวที่มีเมล็ดอยู่ข้างในก็จะหล่นลงข้างล่างเพราะมีน้ำหนักกว่า
ใช่แล้วก็ค่อยๆออกไปถ้ามันเยอะมันก็เป่าไม่ทัน
ครับ อันนี้คือระบบแบบง่ายๆ DIY จะใช้ในครัวเรือน หรือใครมีไอเดียต่อยอดก็ลองทำกันดูครับ
ว่ากันไป
อันนี้ก็เอามานำเสนอกันนะครับสำหรับ การทำในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ที่เอามาเสนอทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราทำอย่างนี้ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับคัดอย่างดี ข้าวที่ได้ก็จะเป็นเม็ดหล่นมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ
ไม่เห็นไหมมันตกลงไหม
นี่
แล้วก็เอาให้ดู
ก็จะเป็นข้าวที่เต็มเม็ดมีน้ำหนักนะครับ หล่นลงมาจาก
มันก็จะตกลงไปเรื่อยๆไอ้เม็ดเล็กๆมันเม็ดที่มีน้ำหนักเบากับฟาร์มเขาก็จะปลิวหนี
ข้างบน อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยพ่อ
นะ นั่น59 8
หอมเหมือนกันนะ หอมหอมหอม แต่พูดถึงเรื่องหอมนี่เท่าที่ชิมมานี่ขาวหอมที่สุดหุงแล้วหอมกว่านะนุ่มด้วย
หนึบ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 เวลากินแล้วหนึบมันเหมือนข้าวกำอะนะเหมือนกินเยลเล่อะไรเยลเล่อะไรอะ
หนึบด้วย แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือ นี่นะครับฟาง
ฟางจะมาอัดคอมัน
มันจะมาดคอ
ต้องเอามือแย่
นี้ ต้องคอยแหย่เรื่อยๆแต่ถ้า
ไอ้ตัวมัน
ไม่เร่งรีบทำกันในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆก็ ใช้เวลา
ธรรมดาตรงนี้มันจะเป็นตะแกรงร่อนนะของลมสีมันจะเป็นตะแกรงร่อน แต่เราไม่มีลมสีไง
อันนี้คือแบบ
แต่ไอ้ตัวโน้นมันจะมีเครื่องแยกฟางออกก่อน แต่ตัวนี้มันไม่แยกนี่มันมาติดคออย่างเงี้ย
อันนี้ เนี่ย
ต้องเอามือแย่นี่ ต้องโกยลงมันมาติดคอมันก็เลยช้า แต่ไอ้ตัวหลังอ่ะเทลงเลยมันมีตะแกรงคัด
เดี๋ยวเราไปดูอีกแบบหนึ่ง
ตะแกรงคัดป่ะ เดี๋ยวดูอีกแบบ
อันนี้เป็นแบบ DIY
จริงๆบ้านๆ
บ้านบ้านบ้านเศษแกลบเศษข้าวที่ไม่เต็มเมล็ดเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมาหล่นตรงนี้นะครับอันนี้คือข้าวที่เราคัดออกแล้วนะเศษฟางกับเขาเรียกอะไรพ่อข้าวลีบ
เอาพุ่งออก เขารีบ
ข้าวปลายอะไรทั้งหลายแล้วเราก็จะต่อยอดจากตรงนี้ไปทำ
ลำ
บดรำเพราะว่าเครื่องพอซื้อมาแล้วเดี๋ยวคงได้ DIY ให้ดูกันนะครับสำหรับเครื่องบดห้ำนะ
บทแก่บททำ
เครื่องบดแกะบดห้ำนี้พอไปซื้อมือสองมาคงได้ บูรณะแล้วก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับสำหรับเครื่องบดรำก็จะต่อยอดจากนี้ก็จะมีพวกข้าวปนที่เราคัดออกนะพ่อเนาะ
ข้าวปนที่คัดออกข้าว
จากคลิปที่แล้ว
ลูกข้าวที่เรากำลังเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย ที่หน่อข้าวอะนะ เราก็จะเอามาทำอาหารสัตว์ ไอ้ตัวนี้เราไม่ได้ทิ้งนะ ไอ้มันเป็นเขาเรียกข้าวครึ่งเม็ดมันก็มีแป้งอยู่ใช่ไหม มันก็มีลงสีบางลงสีที่เราไปซื้อว่าลำหยาบลำหยาบเขาก็เอาแกบดีๆนี่แหละบด แล้วก็มาผสมกับข้าวปลายเขาก็มาขายว่าลำหยาบ นะแต่ของเรามันก็ มันมีแป้งเยอะมีแป้งเยอะแต่คิดว่าคุณภาพจะดีกว่าเพราะเราทำเองนะ เพราะเราทำเองเราก็จะไปเลี้ยงปลาในนาข้าว เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้ เราอยากให้มันเยอะเราก็ปลูกข้าวโพด ผสมเข้าไปอีกก็ไม่ได้เสียหายถ้าเป็นอาหารสัตว์นะ แต่อันนี้แหละตัวเขาเรียกว่าต้นน้ำมันเนาะคือเอาข้าวปลายข้าวลีบข้าวไม่เต็มเม็ด ข้าวไม่เต็มเม็ดมันก็มีข้าวสารอยู่นะ มันก็งอกเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องการคุณภาพที่จะส่งให้ลูกค้า เราจะเอาแต่เม็ดเต็มเท่านั้น แต่ลูกค้าจะไปหว่านก็ไปแช่น้ำอีกนะ ให้ดีไปแช่น้ำให้ข้าวลีบเขาลอยขึ้นให้หมดช้อนขึ้นให้หมดเอาแต่เม็ดเต็มๆเพราะในกระบะก้ามันจะเกิดทุกเม็ดเลย อันนั้นก็เป็นขั้นตอนการปลูกค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เราเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วเราก็ไปชั่ง25 กิโล
ใช่นี่นะเป็นที่คาดออกมาอันนี้คือพันน่าน59เบอร์18
ใช่ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวไปดูเครื่องนู้นพ่อ
เรายังไม่มีตรา เรายังไม่เตตีตากรมการข้าวรับรองอะไรนี่ชาวนารับรองเองก่อนนะ
<laughs> ก่อนจะให้กรมการข้าวรับรองต้องให้ชาวนาด้วยกันก่อนนะครับรับรอง
ชาวนารับรองกันก่อนบางทีกรมการข้าวตีมาพวกพ่อค้ามีใบเยอะอย่างดีพอมาปลูกมันตักข้าวลงสีมาขายให้เรามันก็อ้างว่าข้าวพันธุ์ทำให้เราเสียโอกาสแต่ของเราคุณภาพเยี่ยม
นี่การันตี
การันตี
เดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งว่า
เดี๋ยวแบบนึงอันนี้เข้าใจเนาะสำหรับคนที่
หลักการมัน
หลักการ
มีพัดลมอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
แบบนี้ สำหรับ เมื่อก่อนนี้มันจะคัดเม็ดปุ๋ย
อันนี้เป็นเครื่องคัดปุ๋ยคัดเมล็ดปุ๋ย
คัดเม็ดปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพสมัยก่อนพ่อทำปุ๋ยชีวภาพเนาะ ไม่เปิดออกนี่ ในแดดไม่ชอบให้แสงมันได้
ดู
เนี่ยไอตัวเนี้ยมันระบบการทำงานมันตะแกรงมันจะแยกชั้นอันนี้ถี่
ระบบการทำงานของมัน
มันเข้ามามันถี่ไอถี่ตัวนี้ก็จะกองพวกฝุ่นพวกเม็ดหญ้าเนาะ มันก็จะลงกระบะนี้
รูแรกช่องแรก
จากนี้มานี้ในช่องแรก ไอพวกเม็ดที่
ก็ประมาณฟุตกว่าๆ
ใช่
ศอกเอาตีไปศอกหนึ่งนี่
ส่วนในตรงนี้มันก็เป็นเม็ดข้าวที่
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นที่มันจะพอดีแล้วลูดลงรูเนี่ย เม็ดข้าวเต็มๆมันก็จะวิ่งลงนี้ แล้วมันก็จะไหลมาต่ออันนี้ก็จะเป็นห้องฟาง
ฝั่งท้ายสุดก็จะเป็นฟางนะครับ
มันเป็นฟาง
แต่จริงๆก็ผสมกันอยู่แล้วเราก็เอามาคัดไปเรื่อยๆ
แล้วก็พอเปิดไปสักพักเราก็หยิบออก
ใช่
ไปช่วยมัน มันก็จะตัดปัญหาเรื่องข้าวไปติดคอ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ลงนะบางทีไอ้ฟางนี่ พอมันหมุนไปว่ามันอย่างนี้มันขวางใช่ไหมแต่เวลามันหมุนแล้วมันเสียบไปอย่างเงี้ยในแนวตั้งอย่างเงี้ยมันก็รอด
จังหวะมันอะ
จังหวะมันไม่เรากิ้งไปเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหนใช่ไหม มันก็ลงไปได้ แต่ว่ามันก็เบา แต่นี่ลงเต็มๆไอ้บักโหลเนี่ย
ฮัลโหล
ลงเต็มๆเลยอันนี้คือข้อแตกต่างเขาตรงนั้นแล้วแหละ
อันนี้ก็จะเป็นระบบแล้วก็ทำได้ทีละเยอะหน่อย
เยอะแล้วไอ้นั้นต้องคอยโกยลงทีละถ้วยนะ คอยตักลงแต่นี่เทลงเขาก็วิ่งเลย เขาอาศัยไปสะสมอยู่ข้างล่างไง
อันนี้องศามันจะเอียงหน่อยนะครับ
สะสม องศาไม่ใช่ตรงนะเอียงนะ
เอียง
ด้านนี้สูง
ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนู้นจะต่ำก็ใช้แรงโน้มถ่วงให้ข้าวไหลไปนะครับ
ด้านนี้ต่ำ เวลาหมุนเขาก็ไหลไปด้วยไง
ใช่ ลองไหมลองให้ดูสักสอบไหม
เอามาเดี๋ยวเปิดแล้วเอาข้าวมาใส่ดิ
ลองแบบ ครับนี่ ครับมันก็จะหมุนอย่างนี้
อันนี้ก็ใส่เขาจะใส่ได้เยอะ
เป็นการคัดแยกเมล็ดลีบคัดฟางออกให้เหลือแต่เมล็ดข้าวนะครับ ลงไป ชั้นแรกก็จะเป็นพวก กรวด
เม็ดหญ้าแต่ของเรานาเรามันสะอาดไม่มีเม็ดหญ้าหรอกมีแต่ฟางกับข้าวลีบ
จะไหลเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
เขาจะไหลเขาจะหายเลยใช่ป่ะพอมาถึงนี้เขาหายเลยใช่ป่ะ
ก็จะหล่นลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ
พอไปถึงโน่นก็มีแต่ฟาง
ท้ายสุดนี้ก็จะเป็นพวกฟางพวกอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาหยิบออกแล้วก็เอาลมเป่าใหม่นะครับแต่ว่าส่วนเยอะก็จะอยู่ร่องกลางเนาะ ร่องกลางนี้ก็จะไม่ค่อยมีฟางนะครับเราก็จะเก็บส่วนนี้ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่าถัง200 ลิตรที่เรา DIY กัน เลือกเอา ถ้าใครที่ทำนาไม่เยอะใช้กินในครัวเรือน ทำอะไรพวกนี้นะพ่อนะ
ตัวนั้นเหมาะสม
ตัวนั้นเหมาะกว่าใช้งบน้อยนะครับตัวนี้พอดีมันเป็นของที่เรามีอยู่แล้วด้วย
แต่ชาวบ้านทั่วไปเขาก็ใช้ลมธรรมชาติเนาะอยู่กลางทุ่งนาลมแรงๆเขาก็โปรยเลย
ใช่
เขาก็โปรยกับลมแรงๆธรรมชาติก็ได้เลยนะ
อันนี้ก็ง่ายหน่อยเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับระบบการทำงานของข้างล่างก็จะมีคนคอยคัดแยกอีกทีหนึ่ง นี่นะครับพอมาถึงด้านล่างก็จะมีอยู่3เต้ามีนมอยู่3เต้าเต้านี้ก็จะเป็นพวกเศษที่มันละเอียดละเอียดหน่อยเศษฝุ่น เต้าที่เราเอาก็เป็นเต้ากลางที่มีเม็ดข้าวเยอะหน่อยนะครับส่วนท้ายเนี่ยจะเป็นฟางเราก็ยังไม่คัดเนาะมาคัดส่วนนี้ก่อนนะครับถามว่ามีเศษฟางไหมก็พอมีก็ต้องใช้มือแหย่แต่ว่ามันจะมีตัวชักมีคันชักปรับระดับทางนู้นได้นะครับก็ใช้พัดลมเป่าเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นพัดลมใหญ่กว่า ข้าวที่เป็นข้าวปลายข้าวลีบอะไรพวกนี้ก็จะปลิวออกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ข้าวที่มีน้ำหนักก็จะไหล มาลงถังเอาไปใส่กระสอบชั่งกิโล จัดจำหน่ายให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ จองกันไว้นะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำมือเนาะเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน อย่าเรียกอุตสาหกรรมดีกว่าเอาเป็นว่าทำขายแบ่งปันเกษตรกรด้วยกันแล้วกันนะครับ เป็นงาน DIY ง่ายๆ ตามสไตล์จานแว่นเหมือนเดิม
ตัวสังกะสีต้องเอียงหน่อยนะ
สังกะสีว่าบอกองศาต้องเอียงหน่อยเพื่อให้ข้าวที่มีน้ำหนักไหลลงนะครับ
ดีไหลกลับ
นี่ ข้าวที่ได้นะครับ ส่วนปลายข้าวก็จะไปตกอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน นี่ พวกขี้ฝุ่นปลายข้าวก็จะมาโผล่ข้างหลังนะครับ เหมือนกันนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเศษฟางเศษข้าวลีบเนาะ ข้าวไม่เต็มเมล็ดเราก็จะไปทำ บดเป็นอาหารสัตว์ต่อไปนะครับก็คอยติดตามแล้วกันสำหรับงาน DIY ต่างๆหรืองานเกษตรนะครับ ถ้ามันเยอะก็จะ ใช้มือล้วงช่วยด้วย เพราะอย่างที่บอกมันเป็นในนี่นะพ่อเนาะ
มันถ้าแพ้ไป่เป็นของมันในฟางตรงนี้ต้องเจาะทะลุออกมาเลย
มันไม มีตัวเป่าแต่นี่เราก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ก่อน
ส่วนจะปรับปรุงยังไงแต่ถ้าจะทำให้มันชุดของมันก็ทำเหมือนลงสีแหละ ซึ่งก็ต้องใช้งบเป็นหมื่น ต่อไปมันต้องโคจรกันเป็นทั้งคัดข้าว แล้วก็สามารถบดเป็นลำออกมาเลยต่อได้เลยในทีเดียวเหมือนระบบลงสีนะ
ต่อได้เลยในทีเดียว ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งพ่อก็มีความรู้เรื่องลงสีอยู่บ้างเคยทำเครื่อง พวกนี้เนาะ
ทำเครื่องพวกนี้ แต่ตอนนี้เราจับมาแยกชิ้นกันต่อไปก็เทข้าวคัดเสร็จก็อันไหนที่จะบดเป็นลำก็ออกเป็นลำไปเลยอันเป็นข้าวสารก็เป็นข้าวสารไปแต่ว่าข้าวสารมันกินไม่หมดแต่เราก็จะมีโครงการขายข้าวชาวนานะ เอาไปขายแพ็คเป็นถุง ข้าวสารน่ะอันนี้โครงการนะโครงการ
โครงการ ก็ที่นำเสนอทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ อยากจะบอกว่าการ อยู่บ้านนอกเนาะอยู่ยังไงให้อยู่ได้อยู่แบบพอเพียงตามหลัก ของพ่อหลวงเนาะ การอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับที่พ่อทำนี่ก็อยากทำให้เห็นว่าจริงๆอยู่ชาวไร่ชาวนาเนี่ยถ้าทำดีๆไม่ได้หวังรวยหวังอะไรก็พออยู่ได้นะครับก็อยากจะทำให้เป็นแบบอย่างนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับหลักๆก็คือขายพันธุ์ข้าวแหละแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำก็อยากจะให้เห็นว่า ชาวนาจริงๆแล้วถ้าเรามีองค์ความรู้มากเพียงพอเนี่ยเราสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองใช่ไหมพ่อการอยู่แบบพอเพียงนี่ ตามหลักของพ่อหลวงก็คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับฝากติดตามช่องแชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรบอลผงชูรสแล้วก็ในเพจ Facebook ก็คือ เกษตรง่ายๆสายจันแว่นวันนี้พ่อผมกับพ่อก็ล่ำลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ล่ำลาก่อนสวัสดีครับ